ลุยกันครับบาดนี้ งัดแตกปูดดดอกไง สองดอกเบ้งเบ้งครับ <laughs> ตามแค้วล้นถ้วยคักแน่คักแน่ โอ้ย ขาดบริหัน ว่าจักดอก นี่ครับ ไงไปเอ้ยจุ่มเดียวพี่น้องเอ้ยจักดอกนึง เออ ฮาดตรงนี้สามดอกครับผม งามๆเลยมีแต่เห็ดไข่งามๆครับเย้นะก้อนครับบาดนี้ ซึบลึบ อืมกล่องนี้ก่อนเด้อพี่น้องขออนุญาตว่างก่อนครับ นี่ดอยมันสั้นครับผม สุดยอดอลังการครับจักดอกนี่หนึ่งหก หกเจ็ดแปดเก้าสิบดอกครับนี่จุ่มนี่ ลุยเลยครับ อ๋อตัว ฝนตกคืนที่สองครับพี่น้องครับ ก็เลย มายามมึงครับผม เฮ้ยเป็นเห็ดไข่หวาน จักบานมาหวานครับนี่ นี่ดอกนึงครับ โอ้นี่เป็นจีมัน อ๋อตัวจีงามเลยครับนี่ มันจุ่มนี่ครับ ปาดตัว โหดโพอยู่ดีครับจักบานจักจุ่ม นะครับบานก็มีจุ่มก็มี จีก็มีครับ นี่ครับ พอเห็ดไข่แล้วพี่น้องมานี่ นี่ครับ จุ่มเดียว อุ้ย พี่อีก ดูนะโอ้ย เป็นจีเป็นจีครับ โอ้ย ขาหักขาหันไปแล้ว บ่เดี๋ยวหอดไปต่อห้อง
โอ้ยสีหัวไฟเป็นหลุมเป็นหลุมเท่าไหร่ มีน้อยก็กระดุมเสียอยู่
โอ้เน่า อย่างหมด อือหมดคัน
บ่เก็บของเลยทุกคนกินได้
อ่าตัวเออ โอ้มันเน่า โอ้นี่เป็นจุ่ม จีตะเปาะตะแปะอยู่กำลังถึง ซุ้มบานกับบาน <laughs> อีก นี่จีนึงครับ จุ่มเดียวมักได้ดอก แบบเป็นเห็ดละโงกเลี้ยงพี่น้องครับ โอ้ขาหลุดจ้ำ <laughs> อืมนี่แหละ เดี๋ยวเต็ด มักไปมักมันโอ้ ถือฝนเนาะพี่น้องครับเกียแห้งแล้ว ให้สองดอกครับหมอนี่ อีกดอกนึงนะครับผมเห็ดไข่ โอ้บ่ทันแกงเลยพี่น้องครับ นี่ครับ งามอยู่ ตอนนี้ก็ มันก็สวยแห้งเลยเด้พี่น้องมันแห้งบ่ทันได้แจ้งครับเบิ่งเดี๋ยวสิให้เบิ่งเวลา นี่ครับ ตีห้า ตีตีห้าสามสิบเจ็ดมันน่ะแจ้งเลยพี่น้องเอ้ย ไปไปลุยกันต่อครับผู้ชมครับผมพาเบิ่งเห็ดพี่น้องเอ้ย มาขอหมู่แรกครับไง เอ้ย เห็ดไข่ครับเห็ดไข่ สุดยอดอลังการครับจากดอกนี่หนึ่งหก หกเจ็ดแปดเก้าสิบดอกครับนี่จุ่มนี่ ขนาดเบิดที่พี่น้องเบิ่งกี่ก็เบิ่งกี่ครับ อุ้ยเบิ่งกี่แล้วนี่นี่นี่ครับ นี่อีกอ๋อตัว นี่ ล่ามไปนี่ครับ ขนาดเบิดพี่ เอ้ยผ่านของแท้ พูดนะ <laughs> นั่นมีดอกทั้งไตอีกพี่น้องดอกหนึ่งนะครับ เอ้ย คักแน่ครับเดินนี่ อีกเดือนหนึ่งนี่ขนาดเบิดอยู่ ไปที่พับไปเบิ้งครับ ปัดสีมัน นี่นี่ครับ นี่ดอกหนึ่ง นี่ครับโอ้ย ผุนดอกหนึ่ง อันนี้บานอู้ทั้งบานทั้งกี นี่ก็บาน นี่ครับบาน นี่ครับ มีกี อยู่ใต้นี้อีกครับนี่โมโหว่าเห็นหรือเปล่า เห็นสวยด้วยครับนี่เห็นป่ะ นี่ครับเสียงอยู่ใต้นี้ <laughs> คุยกันครับบาดนี้ <laughs> งัดแตกปูดดดอกไง สองดอกเบ้งเบ้งครับ <laughs> ตามแค้วล้นถ้วย จุ่มนี่แห้งหลายครับ มาขออยากลุยเลยบาดนี้ <laughs> โอ้ยกิน หาหักเลย มีจักดอกตัวนี้ โอ้ย โอ้นะ กองอุ้มจุ่มไว้นี่นะ อืม หักแน่หักแน่ โอ้ย ขาดบริหัน ว่าจักดอก นี่ครับ ไงไปเอ้ยจุ่มเดียวพี่น้องเอ้ยจักดอกนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบดอก เอา ได้หมาน่ะละสิบดอกก็โดด อ่ะขออนุญาตขึ้นลงกระตาก่อนนะพี่น้องครับ เตรียมอาญะ เต็มไม้เต็มมือ หอบเอาก็โดด จีมย่างเดียวครับ เงียบไป จีมครับจีมโอ้ย นี่ครับสองดอก ดอกนึง อือ ฮาดตรงนี้สามดอกครับผม งามๆเลยมีแต่เห็ดไข่งามๆครับ มีผลงานครับจุ่มเดียว ขืนตาหย่อนนะพี่น้องเกือบเต็มตาแล้ว ตื่นเต้นอีกแล้วพี่น้อง เจออีกแล้วครับผม <laughs> มามาเดี๋ยวเสียเบิ้งครับนี่แม่พี่น้องจุ่มนี่แม่ มาปล่อยอีกแล้วครับโอ้ยสวรรค์แห้ง นี่ครับมีแต่เห็ดตะไคร้เด้อพี่น้องครับพูดนะเทิงเปีย ฝนตก จักดอกนี่จุ่มนี่สี่ห้าดอกไปขอหยัดลุยเลยครับพี่น้องครับ นี่กับเปีย ซุ่มเปียกับพ่อเปียพี่น้องซุ่มเปียนี่เดี๋ยวเสียไปเฮ็ดเสือครับ มา เอาซุ่มมันบ่เปียนี่ก่อนครับบัดนี้ ซึบลึบ อืมกล่องนี้ก่อนเด้อพี่น้องขออนุญาตว่างก่อนครับ นี่ดอยมันสั้นครับผม กระตาก็ต้องหาแนวตั้งดีๆไปเนี่ยพี่น้องสั่นปีนล่างล่างตกดอย <laughs> บ่ได้กินฮอดเฮ็ดพุ่นแล้ว นี่ครับโอ้โห จังซี่แหละ วัดมือสีมานครับดูนะ เฮ้ยเต็มไม้เต็มมือพี่น้องครับ ไปเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวไป หามืออีกจุ่มนึงครับ นี่เป็นจีเลยตอนนี้ <laughs> จีก็เอาละ บเหลียเอาพี่ใส่ละหลุดมือ <laughs> ด้านเดียว จีเตรียมตาเด้เป็นไงนี่ โอ้ยนี่บาน ออกตะเบิงบูนี่เนาะ
อืม
จนเปียแล้วไงขาไหมเปียแล้ว
ขาด
ไง <laughs> มีหอดแมงบง ไง ดอกเปียนะครับอันนี้ เก็บที่เก่าเปียก็เอา ทุลักทุเลเนี่ยจักหน่อยครับดอยก็จะทุกสูงสั้นๆอยู่หรอกนะครับ ดอกนี่ อุ้ย ป้าโถที่นี่แห้งคัก <laughs> เอ้ย คักแน่แท้นี่ อันนี้เป็นกีเลยแต่นี่
อืม
นะ
กวางที
โอ้ย อ้วน คักแน่ โอ้นี่เปียล่ะ ฮาดจริงไหม ดังปดรถ ฮาดนี่ บนจุ่มนี่ครับ เต็มไม้เต็มมือบอกเลยมือนี้ครับ ไปตามเพิ่งๆอีก เพิ่งๆนี่เพิ่งๆนี่ ฟังกันฟังกัน นี่ โอ้ยเปียเบิดเนาะเสียดาย ถ้ามาไว้กว่านี้สิไข่น่าจะเป็นจุ่มอยู่เด้เนาะ นี่ เสียดายครับ นี่ไงจุ่มเดียวเด้อนี่ครับ ไปขออนุญาตลงกระตาบัดนี้ครับอืมพ่ออีกดอกนึงแล้วครับ โอ้ยมือนี้เป็นมือวันเห็ดไข่อีดิ วันเห็ดไข่ครับ โมเมนต์กี่มันได้พี่น้องเห็ดไข่บาน <laughs> เปิดผลงานเลยพี่น้องเตรียมตาเลยครับ นี่ ยามเช้ามาเตรียมตานะครับทั้งบานทั้งกีละอ้าตัว เบิ่งความสั้นครับพี่น้องครับ สั้นครับอีดิ สุดยอด สั้นมาก ข้างหลัง ร่มกับแห้งครับพี่น้อง โอ้สูงอีดิ สูงเฉียดฟ้าครับคุณท่านเห็นหยอดดอยอยู่ด้วยพี่น้อง อันนี้ขนาดขึ้นมาไกลเลยครับ ไป เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปพิชิตยอดดอยได้ครับเมื่อนี้